ชั่น
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิลินจะมาดู นี่สมัยกล่องของดินใหม่นะคะ
เป็นอะไรครับ เป็นไมโครโฟนไมค์ wireless ค่ะ
ถ้าไมโครโฟนไมโวเลตนะคะ มันไม่ยากนะคะ
วันนี้เราจะมาทดสอบว่าเสียงจะดีขนาดไหน
ใช่ค่ะ นี่คะใหม่นะ
ค่ะ
อันนี้ของฟรีมากนะคะทุกคน
ค่ะ
มันคือไมโครโฟนนะคะไม่ยากด้วยง่ายมากค่ะทุกคน
ค่ะ ครับ ทีนี้เราจะมาแกะกล่องดูว่าข้างในมันจะมีอะไรที่มาให้ดูด้วยกันเอ่ย เรามาแกะกล่องนะคะ
ได้
นี่ อันนี้นะครับ อันนี้กล่องนะ อันนี้กล่องนะ นี่นะครับเป็น
เจดี้เจดี้
ไมโครโฟน
เจดี้ดู
ครับ <laughs> เดี๋ยวพูดก่อน เป็นไมโครโฟนนะครับ เป็นไมค์ wireless ของแบรนด์ของ molisa นะครับ เป็นแบรนด์ของ molisa นะ
ทุกคน
เราซื้อมาจาก Lazada นะครับ ขยับมาทีนี้
ค่ะดู
<laughs> อันนี้คือเราซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคามันอยู่ในช่วงที่
ทุกคนค่ะ
เป็นช่วงลดที่เราซื้อมาเดือน 9 0909 นะครับเป็น
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ ทุกคน
ช่วงของลดราคานะครับ จากราคาปกติของมันเนี่ย ที่อยู่ประมาณ 600 หรือ 700 นี่แหละครับ แต่ว่าอันนี้คือตัวผมนี่ซื้อมาในช่วงของลดราคาคืออยู่ประมาณ
เฮ้ย เฮ้ยมันกำลังจะหมุนเข้า
500 กว่าบาท นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรนะครับ มีอะไรที่ซื้อมาบ้างนะครับ
ค่ะลองหนึ่งสองสาม ไปเลย
ถอยก่อน <laughs> ถอยก่อนยังไม่เสร็จเราก็จะพูดไปเรื่อยๆนี่แหละ เดี๋ยว อันนี้เป็นไมค์ molisa นะครับ T3 นะครับ คือตัว
เรามาแกะดูกันเลยค่ะทุกคน
ดูเดี๋ยวดูหน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องอันนี้คือจะเป็นไมค์มันจะมี2ตัว แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเซตนี้มานะครับ แต่หน้ากล่องมันจะมีเป็นเซตนี้นะครับ แต่ ที่ผมซื้อมาจะมีตัวส่ง1อัน แล้วก็มีไมค์1อัน นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับ
เรามาแกะดูกันเลย
อันนี้เอาออกไปก่อน เอานี่ออกไปก่อน เรามาแกะดูนะครับ ข้างในมีอะไรนะครับ นี่เดี๋ยวพ่อแกะให้ดูก่อน ขยับไปก่อน นี่นะครับ ตัวช่วยนี่ก็ตัวช่วยหรือตัวกวนไม่รู้นะครับ มีเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกอันนี้สิ
อยากยกเดียว
เรามีในกล่องม
มีชาร์จแบต
ีสายชาร์จถือไว้ครับ ถือไว้
แล้วก็มีเอาไว้สายนะ
เดี๋ยว อันนี้ก็มีอะไรครับ
มีเอาไว้ส่องชาร์จแบตค่ะ
อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ หัวแปลงสายชาร์จนะครับ
อันนี้
ดีเลยนะครับ
มันคือ อะไร
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงมันจะขาดลูก นั่นให้พ่อทำให้ดู กวนจริงเลย
ก็อยากรู้
แล้วก็มีตัวไมค์นะครับ อันนี้คือไมค์นะครับมีไมค์
มีตัวอ่ะไม้พูดนะคะ
แล้วก็จะมีอันนี้หัวแปลงนะครับ mix นะครับหัวแปลง mix นะ
มันมีตั้งเยอะนะคะ
หัว mix
แล้วมีอันนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็มี ตัวส่งนะครับหมดแล้วนะครับหมดแค่นี้นะครับ
แค่นี้เราก็ยกออกนะคะ
นะไม่ต้องยกพอแล้วอันนี้พอแล้วอันนี้พอแค่นี้
เราเสียงอย่างเดียวเหรอ
ใช่ทีนี้เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวปิดกล่องไว้ก่อน ในกล่องจะมีหมดแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวมันมีฝาเปิดอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทีนี้เอาวางไว้ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกคุณผู้ชมก่อนว่ามัน
ดู
เพื่อเป็นช่องทางในการตัดสินใจนะครับที่จะซื้ออุปกรณ์นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของออนไลน์
มัน ไม่ยากนะคะทุกคนมันง่ายมากค่ะมันคือเหมือนสลับของเด็กหรือผู้ใหญ่ได้นะคะซื้อมาจาก
นะครับ ครับ
Lazada เท่าไหร่คะ
500 กว่าบาทครับ
ไม่แพงด้วยนะคะ
ไม่แพงด้วยนะครับ
5 บาทเองนะคะ5
ครับ
บาท
500 ไม่ใช่5 บาท เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดู
500นะคะทุกคน
อันนี้คือตัวส่งนะครับ
อันนี้ก็คือเอาไว้เสียงนะคะทุกคนมันไม่ยากนะคะมันง่ายมากมากเลยค่ะ
ครับ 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 อันนี้ตัวส่งตัวรับนะครับอันนี้ก็คือจะมีปุ่ม power นะครับตรงนี้นะครับปุ่ม power นะครับ
Power เอาไว้สลับกดนะคะทุกคน
มีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มโค้ดนะครับตัวส่งก็เหมือนกันนะครับก็จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มโค้ดนะครับทีนี้เราจะมากดปุ่มเลยนะครับกดปุ่ม power เปิดขึ้นนะครับ
เปิดขึ้นเสร็จแล้ว
power กดค้างไว้นะครับตรงนี้นะครับมันจะมีสีแดงขึ้นนะครับนี่ไหมเป็นสีแดงไหมครับ นี่เป็นปุ่มสีแดงนะครับทีนี้ก็มากดปุ่ม power ของตัวส่งตรงนี้นะครับกดค้างไว้นะครับขึ้นสีแดง
ใช่ค่ะ
เห็นไหมตัวนี้มันจะเป็นสีแดง สีแดงคู่นะครับ อย่าโยนลูกเดี๋ยวมันจะโดนรถแดงนะครับจะมีสีแดงสองข้างตรงนี้คือถ้ามันกระพริบนะครับแสดงว่ามันยังจับสัญญาณตัวส่งกับตัวรับยังไม่เจอนะครับแต่ถ้ามันหยุดนิ่งอยู่อย่างเงี้ยก็คือมันสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ สังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะมีไฟนะครับ นี่ครับมีไฟสีแดงคือมันไม่กระพริบนะครับแต่ถ้ามันกระพริบก็คือ กดปุ่มโค้ดนะครับทั้ง2ตัวนะครับเพื่อที่จะทำการจูนคลื่นหากัน นะครับคือตอนนี้เสียงที่ได้ยินตอนนี้คือเสียงจากโทรศัพท์นะครับเสียงจากกล้องนะยังไม่ได้เสียบไมค์ตรงนี้ นะครับยังไม่ได้เสียบไมค์ตัวนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้ไปเสียบไมค์นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ หนีบที่คอเสื้อนะครับพรีเซนเตอร์ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าลุกขึ้นค่ะเดี๋ยวจะให้พูด ไหนยืนขึ้นดิเดี๋ยวจัดไมค์ดีๆขึ้น ยืนขึ้น
มันต้องใช้นี้ด้วยนะ ใช้นี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่มานี่มานี่เดี๋ยวเสียบไมค์ให้ก่อน
ทำไม
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับปล่อยไว้อย่างนี้เลยค่ะ ครับ โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวจะให้พูดนะ ไม่ต้องก้มมาคือพูดตามปกติไม่ต้องก้มไปใส่ไมค์ลูกเราจะทดสอบดูว่าเสียงไมค์มันจะดังชัดขนาดไหน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวสัญญาณนี้ไปเสียบที่โทรศัพท์นะครับ มิลิน ลองพูดดูสิคะ
สวัสดี
ไม่ต้องก้มค่ะพูดเฉยๆเลย
สวัสดี
พูดดีๆค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เจอกับ ลองพูดอะไรพูดไปเรื่อยเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มิลินเจอกับพ่อกับมิลินนะคะ
โอเคได้
นี่นะคะ นี่นะคะกล่องมันง่ายมากค่ะ มันมีที่เสียบ มันมีอะไรนะคะ นี่มันมีอันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้คือเป็นไมโครโฟนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไมค์ไวเลสนะคะ
ใช่
ทีนี้อันนี้คือระยะห่างประมาณแขนหนึ่งนะครับช่วงแขนนะครับจากกล้องกับตัวคน ทีนี้ จากกล้องกับตัวคนทีนี้ ลองเดินไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะเดินออกมาอีกประมาณสัก5 ก้าวนะครับ 1 2 3
2 3 4 5
5หยุดตรงนี้
6
หันหน้าไปดูกล้อง นี่คือเราห่างจากตัวกล้องนะครับประมาณ เมื่อกี้แขนหนึ่งนะครับประมาณ6 9 7 9นะครับ ทีนี้เราจะถอยหลังออกไปอีกประมาณ5 ก้าวถอยหลัง1
1 2 3 4
2 3
5 6 7
4
8 9
5 ถอยมาตรงนี้
หนูได้9
ขยับมาตรงนี้
<laughs> หนูกวนกิ้งกือ
นะครับ อันนี้คือเสียงของไมค์อยู่ที่ประมาณ เสียงของไมค์อยู่ที่ประมาณ 19ลองพูดน้องพูดเลยอย่าพูดเบาดิ
ใช่ 19นะคะ
อันนี้ห่างจากกล้องประมาณ 19ถอยมาอีก
19
1
1 2 3 4 5
2 5
7 8 9 10 11 12 15 14 15
นะครับ
15
อันนี้ก็ห่างนะครับอันนี้ห่างประมาณ15 ก้าว
ใช่
จากตรงนี้ไปถึงกล้องประมาณ15 ก้าวนะครับไม่รู้ว่าเสียงไมค์ยังดังชัดเจนอยู่หรือเปล่านะ พูดดีๆเวลาให้พูดก็พูดสิ
เสียงชัดเจนมากค่ะ
ไม่รู้อ่ะเราไม่ได้ยินเสียงตอนนี้เราจะต้องไปดูที่กล้องว่าเสียงมันจะดังชัดแค่ไหน
ใช่ค่ะ ไปดูกันเลย
นะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาพูดก่อนอันนี้ก็จะเป็นอีก น้องเดินไม่ต้องเลยเพราะไม่ต้องหันมาพ่อพูดเอง อันนี้ก็จะเป็นอีก ช่องทางหนึ่งนะครับที่ใช้ในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อไมค์นะครับสำหรับใครที่ จะทำการ present หรือ คุณครูที่ทำการสอนนะครับถ้าใช้ภายในห้องเนี่ยใช้งานได้ สบายๆเลยแหละ ใช่ไหม
ใช่
ยังไงก็ ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งคาเมลินสมัย มิลินด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
คอมเมนต์มิลินสมัย
ช่องมิลินสไมล์
พรุ่งนี้เราจะมาถ่ายอีกนะคะทุกคน พรุ่งนี้แล้วก็จะมาอีกนะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love love นะคะ เจ็บมาก เป็นไงคุณพ่อ?